สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องเวลาหกโมงเช้าณประเทศแคนาดา ทักทายพี่น้องฝั่งไทยและกับพี่น้องทางฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก บ่ว่าสิเป็นทางยุโรปและก็ทางอเมริกานะครับผม พี่น้องครับก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็คอมเมนต์เข้ามานะครับพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม มื้อนี้เป็นข่าวที่น่าเศร้าครับพี่น้องครับผมถือว่าเป็นเวรกรรม ของสปป.ลาวที่เลือกเอาระบอบคอมมิวนิสต์เข้ามาปกครองประเทศ ในช่วง สี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาครับพี่น้อง ปกครองในระบอบเสรีประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ย้อนไปเมื่อห้าสิบปีที่แล้วนะครับ ดีอยู่แล้วนะครับผมพี่น้องครับแต่เลือกเอาลาวแดงเข้ามาปกครองประเทศ ทุกวันนี้ประเทศชิบหายประเทศพังพินาศเศรษฐกิจพังนะครับ เดินต่อไม่ได้นะครับล่าสุดนะครับพี่น้อง แพทย์พยาบาลในสปป.ลาวนะครับ พร้อมใจกันนะครับเตรียมทยอยลาออก เพราะว่าหลายโรงพยาบาลในสปป.ลาวนะครับ ขาดแคลนยา ไม่มียานะครับพยาบาลก็ต้องไม่มีงานทำตกงานนะครับ เพราะว่าโรงพยาบาลหลายสิบแห่งเนี่ยคือเป็นหนี้ อ่า นะครับเป็นหนี้ค่ายา ยาก็ไม่ส่งยามาที่โรงพยาบาล นะครับ ถ้าพยาบาลลาออกเนี่ยประเทศมันเป็นยังไงครับมันก็เหมือน ก็เหมือนเดินต่อไม่ได้นะครับ คนเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแล้วจะไปรักษาที่ไหน นะครับ มันเป็นยุคที่บาปกรรมนะครับที่ฆ่า สถาบันกษัตริย์ตัวเองนะครับ ประเทศมันพัฒนาเขามีตั้งแต่เทคโนโลยีนำเข้ามาใหม่ๆยารักษาโรคใหม่ๆนะครับโรงพยาบาลใหม่ๆสร้างขึ้นมาใหม่ๆนะฮะ อันนี้คือประเทศที่เขาจะเจริญไปข้างหน้า แต่นี้ทุกวันนี้ลาวนี่จะกลับไปโดย กลับเดินถอยหลังจนแบบว่าจะจะต้องไปหายารักษาโดย ไปหายารากไม้มารักษา กันเองแล้วนะตอนนี้ จะถอยหลังไปหายารักษากันเองแล้วนะครับ เพราะไม่มียาในโรงพยาบาลแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเจริญแค่ไหนนะนะครับ ไอ้พวกบรรดาที่อวยอวยอวยโฆษณาชวนเชื่อนะครับหลอกพี่น้องประชาชนล้างสมองคนลาวมานี่ สี่สิบกว่าปีนะครับ ทุกนี้ทุกวันนี้หลอกต่อไม่ได้แล้วครับ ไปต่อไม่ได้นะครับ ความจริงมันออกมาเรื่อยๆแล้ว มันขนาดว่าปิดข่าวนะ นะครับ ปิดข่าวตลอด หลายปีที่หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยปิดข่าวเรื่องไม่ดีของรัฐบาลเรื่องโกงเรื่องการคอร์รัปชันอ่าประเทศเดินหน้าไปอีกสิบห้าปีมีคนคนลาวบางคนคุยนะ อ่าคนสปปลาวบางคนนี่คุยอีกสิบห้าปีลาวจะเจริญกว่าสิงคโปร์คอยดูผลนี้อ่า จะ เจริญเท่าไทยก็ยังไม่ได้จะไปแซงสิงคโปร์ได้ยังไงตอนนี้ พูดแล้วก็งงกับความคิดต่ำๆนะครับสมองไร้การศึกษาของพวกคอมมิวนิสต์ลาวแดงนะผมเกลียดมากเลยนะ นะฮะ คิดไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับติดตามข่าวในต่างประเทศก็น่าจะเห็นแล้วว่าประเทศเรามันไปไม่ได้ นะครับเรายังจะมาอวยรัฐบาลลาวอีกเรายังจะมาเชื่อพวกคอมมิวนิสต์ลาวอีกนะครับ ถ้ามันเก่งจริงอ่ะนะครับมันทำได้ทุกอย่างแล้ว ทุกวันนี้มันเตรียมแต่เงินในบัญชีญาติพี่น้องของมันเอง นะครับญาติพี่น้องพรรคพวกตัวเองมีเงินในบัญชีนะครับ ส่วนคนอื่นคือเขาจะเป็นยังไงมันก็ไม่สนใจหรอกว่า ปัญหาตัวเองมีเงินก็พอนะครับมีเงินในบัญชีใครจะเป็นอะไรใครเป็นจะเป็นจะตายก็เรื่องของเขาไม่ได้สนสนใจเขาไงอ่า มันก็เลยทำให้พูดอะไรก็ได้ไงพูดอะไรก็ได้อยากจะพูดอะไรอยากทำอะไรไม่สนใจใครเขาเรียกว่าคนเห็นแก่ตัวไง นะครับ เวลาที่เราไปคุยนะครับไปคุยกับเขา ไปวิจารณ์เขา อ่าว่าเออตัวเองมีนู่นตัวเองมีมีนี่ใครเขาจะเชื่อนะครับคือคนเราเนี่ยคือจะรวยแค่ไหนก็ช่างครับตราบใดที่ประเทศตัวเองหรือคนในครอบครัวตัวเองครับยากจนนะครับไม่มีใครเขายอมรับตัวเองหรอกนะครับ คุณจะไปอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับมันมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะฮะผมยังบอกเลยว่าคนทุกคน อ่าที่อยู่ในสปปลาวนะ คนลาวที่อยู่ในสปปลาวทุกคนไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในอเมริกาฝรั่งเศสเยอรมันคุณรวยแค่ไหนก็ช่าง ตราบใดที่ลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องประเทศบ้านเกิดตัวเองยัง ยังแบบเอาไงยังด้อยพัฒนากว่าประเทศอื่นนะ เราก็ยังอับอายไปทั่วโลก นะครับเหมือนทุกวันนี้ คนลาวในต่างประเทศนะเห็นข่าวในสปปลาวนะ โอ้โห นะฮะรับไม่ได้ครับ รับไม่ได้กับการบริหารประเทศที่ห่วยแตกมากๆของรัฐบาลลาว นะครับ ก่อนที่มันจะเข้ามาบริหารประเทศในสปปลาวเนี่ยนะก่อนที่มันจะยึดอำนาจจากสถาบันกษัตริย์ลาวเนี่ย ก่อนที่มันจะฆ่าล้างสถาบันกษัตริย์ลาวจับสถาบันกษัตริย์ลาวไปขังไปทรมานอยู่ในถ้ำนะครับจนเสียชีวิตจนสิ้นพระชนม์เลยนะ นะครับ มันบอกว่าจะให้ประชาชนคนในสปปลาวเนี่ยอยู่ดีกินดี กว่าระบอบศักดินา ระบอบศักดินามันล้าหลังมันไม่พัฒนาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ มันพูดเยอะนะครับให้คำมั่นสัญญาจะให้สิทธิเสรีภาพทุกอย่าง อ่า คอยดูนะครับสี่สิบแปดปีผ่านมาเราเห็นแล้วไหม นะครับเราเห็นไหม อย่างที่ผมบอกแหละครับว่าบางทีบาปบุญไม่เชื่อมันมันก็ต้องเชื่อนะ นะครับที่ที่ ที่ผมเคยลงคลิปไปก่อนนะนะครับพญาศรีโคตบอง สาปแช่งนครหลวงเวียงจันทร์สาปแช่งเมืองลาว ไม่ให้เจริญไม่ให้พัฒนา เพราะมันฆ่าล้างสถาบันกษัตริย์ตัวเอง นะครับนี่คือสาเหตุ บ้านเมืองมันไม่พัฒนาไง นะครับ ทุกวันนี้เรา อย่าว่าแต่อายเลยนะ นะครับสี่สิบแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกคอมมิวนิสต์ลาวเคยพูดถึงสถาบันกษัตริย์ลาวไหม เคยสอนให้ลูกหลานสถาบันกษัตริย์ลาวเนี่ยเคยสอนให้ลูกหลานรู้ไหมไม่รู้ครับ มีแต่ใส่ร้ายสถาบันขนาดว่า ไม่มีในแผ่นดินลาวไม่มีสถาบันมานี้สี่สิบแปด สี่สิบเก้าปีห้าสิบปีแล้วนะ มันก็ยังใส่ร้ายสถาบันกษัตริย์ เพื่อให้ตัวเองได้อยู่ต่อในอำนาจ มันไม่ได้คิดอย่างอื่นไง อ่าคิดแต่ว่าอำนาจตัวเองต้องสำคัญที่สุดประชาชนนี่อดอยากปากแห้งก็หนีไปทำงานที่ประเทศไทย อ่าตัวเองก็อยู่ได้ นะครับ พวกเห็นแก่ตัวไง พวกเต่าล้านปีพวกล้าหลัง ความคิดไม่เคยคิดจะพัฒนาประเทศ สมองตัวเองยังไม่เคยคิดจะพัฒนาตัวเองเลย นะครับ ไม่อายชาวโลกก็อายประชาชนคนอยู่ในประเทศตัวเองบ้าง นะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์หมอพยาบาลครูอาสาสมัคร อ่าครูก็ลาออกไม่มีเงินเดือนสอนมา เจ็ดแปด ปีหมอพยาบาลก็เริ่มลาออกแพทย์พยาบาลเริ่มลาออกไม่มียาในโรงพยาบาลโรงพยาบาลหลายสิบแห่งเป็นหนี้โรงงานยายาไม่ส่งมาอย่างเงี้ย แล้วประเทศมันก็เดินต่อไม่ได้เลยนะครับตาย นะครับพิการแล้วนะถ้าเป็นคนเนี่ยคือพิการแล้วครับขาแข้งนี่โดนตัดแขนตัดขาหมดแล้วนะครับสปป.ลาว นะครับเงินกีบลาวก็ธนาคาร โลกหรือข่าวในต่างประเทศนะครับเว็บไซต์ต่างๆเขาบอกว่า เงินกีบลาวเปรียบเสมือนขยะนะครับไร้ค่านะครับ เราอายเขาไหมความจริงนะฮะ โอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เขามาติดตามรับชมครับพี่น้องอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานำด้วยครับพี่น้องครับสวัสดีครับ